สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปิ่นอุมาพยากรณ์พรหมญาณนะคะ เหมือนอย่างคลิปที่แล้วเลยค่ะที่ปิ่นบอกไปนะคะว่าปิ่นเพิ่งจะได้เปิดช่อง YouTube อย่างเป็นทางการนะคะ ทางด้านการดูดวงนะคะ ซึ่งในครั้งนี้นะคะคอนเทนต์ของเราก็คือเราจะมาดูดวงให้กันนะคะว่า ในปี 2566 นี้นะคะ คนที่เกิดแต่ละเดือนเนี่ยนะคะ จะมีดวงชะตาในปี 2566 เป็นอย่างไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงินและความรักนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูกันในแต่ละเดือนนะคะ รบกวนกดติดตามนะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ขอบพระคุณมากค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นดวงของคนที่เกิดเดือนมีนาคมค่ะ เราจะมาดูในเรื่องของการงานกันก่อนเลยแล้วกันนะคะ มาดูกันว่าการงานของคนเกิดเดือนมีนาคมปี 2566 นั้นจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ โอเคค่ะ ได้ไพ่หนุมาน ท้าววิรูหก และไพ่อภัยมณีกับนางผีเสื้อสมุทรนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าการงานในปีหน้าของคุณนะคะ โอ้โห วิ่งวุ่น ทำมาหากินอย่างเดียวเลยค่ะ ทำงานเพื่อที่จะได้เงินมานะคะ คือแบบวิ่งวุ่นจนหัวหมุนเลยทีเดียวนะคะ พูดง่ายๆ แต่คุณก็เป็นคนเก่งนะ ที่สามารถ เป็นคนที่เก่ง มีความรู้ความสามารถพอตัวเลยทีเดียวนะคะ เลยทำให้การจัดการในเรื่องการงานในพวกนี้เนี่ยค่ะ ค่อนข้างที่จะติดต่อประสานงานหรือว่าทำธุรกิจอะไรพวกนี้เนี่ยค่ะ ก็คือทำได้ค่อนข้างคล่องตัว แล้วก็หาเงินได้ดีมากทีเดียวนะคะ แต่ความยุ่งหรือว่าการทำงานเก่งหรือว่าหาเงินเก่งตรงนี้เนี่ยค่ะ มันมีบางอย่างแอบแฝงเกิดขึ้นอยู่ค่ะ นั่นคือว่าคุณจะยุ่งมากจนไม่มีเวลาใช้เงินใช้ทองเลยนะคะแต่มันทำอะไรมันก็ประสบความสำเร็จเนี่ยสิ อันนี้คือดีมากเลยนะคะ แล้วก็ติดต่อประสานงานได้ค่อนข้างที่จะดีมากพอสมควรเลยทีเดียว สิ่งหนึ่งนะคะที่อยากอาจจะต้องเตือนกันนิดนึงนะคะ ก็คือด้วยเรื่องของความว่องไวแล้วก็คล่องแคล่วคล่องตัวที่มันดีค่ะ แต่ว่ามันอาจจะมีมากเกินไป ทำให้คุณเนี่ยค่ะ ไม่สามารถที่จะบริหารจัดการ หรือว่าเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นในเรื่องของการเงินหรือว่าการบริหารคนได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ทำงานเก่ง ทำงานหาเงินเก่ง ทำอะไรก็คล่องแคล่วว่องไวประสบความสำเร็จไปหมด แต่เหมาะกับการทำงานแบบคนเดียวจริงๆค่ะคุณเนี่ย คือถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าจะต้องให้ไปบริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน หรือว่าไปบริหารจัดการคน ว่าจะต้องวางแผนว่าเอ๊ะจะจับคนนั้นคนนี้ไปลงตรงส่วนไหนอะไรอย่างนี้อะไรพวกนี้เนี่ยคุณจะทำไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะทำได้ไม่ค่อยดีค่ะ ในเรื่องของคนเองคุณก็ไม่สามารถที่จะแบบไปดูแลจัดการอะไรเขาได้ รวมไปจนถึงเงินทั้งหมดที่เข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ คือหาเงินได้มากหมุนเงินเก่ง แต่เก่งเกินไปหลายช่องทางเกินไปเลยทำให้คุณเกิดความสับสนโอเค ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ฝากในเรื่องของการแบบจัดการเงินของตัวเองให้ดีด้วยละกันนะคะ บริหารให้ดีแล้วคุณจะไม่มีช่องโหว่ในเรื่องพวกนี้ แต่ในส่วนของเรื่องของการงานนะเนาะก็คือว่าที่บอกว่าคุณยังคงต้องทำคนเดียวอยู่ตรงนั้นเนี่ยนั่นเป็นเพราะว่าคุณเป็นเมนหลักในการทำงานของคุณค่ะ บริวารคุณมีบริวารนะคะ ที่จะมาช่วยในเรื่องของการแบบจัดการเรื่องของงานอะไรพวกนี้ ให้มันดีมีทีมมีอะไรแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยค่ะ คุณก็ต้องมาเหนื่อยทำอยู่คนเดียว ต้องเป็นที่พึ่งพาให้แก่คนอื่นอีกงานตัวเองมียังไม่มากพอกลับกลายเป็นว่าต้องไปช่วยดูแลงานในส่วนของคนอื่นเขาด้วย ก็คือแบบเป็นการดูแลการทำงานของบริวารของตัวเองอะไรพวกนี้ด้วยนะคะมันเลยทำให้ค่อนข้างที่จะแบบเหนื่อยแล้วก็ยากสักนิดนึงนะคะ ในเรื่องของการบริหารจัดการงาน และตัวบริวารเองเนี่ยค่ะ ก็มักจะสร้างปัญหาในเรื่องของการทำงานให้คุณด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ต้องลงเข้าไป เจาะลึกแล้วก็ดูแลอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ ไม่อย่างนั้นแล้วอาจจะเกิดการผิดพลาดจากการทำงานของบริวารของคุณเองได้นะคะ ที่สำคัญนะคะ ในเรื่องของการทำงานเนี่ยค่ะ เนื้อหาของงานในปีหน้าเนี่ย จะต้องเป็นอะไรที่ใช้ความละเอียดรอบคอบ ถี่ถ้วน ให้มากๆเลยนะคะ เป็นคนที่ทำงานเก่งแคล่วคล่องว่องไวใจเด็ดอยู่แล้วค่ะ แต่ใดๆก็ตามแต่ควรที่จะต้องจัดการในเรื่องของคนและบริวารให้ดีนะคะ ไม่อย่างนั้นจะสร้างปัญหาได้นะคะ อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ แล้วสุดท้ายเนี่ยค่ะ เวลาที่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นแล้วเนี่ยค่ะ ตัวคุณเองเนี่ยนะคะ พยายามที่จะเรียกร้องหาความยุติธรรม อยากให้คนนู้นคนนี้มาช่วยทำงานให้มันแบบแบ่งงาน ให้แบ่งงานจัดสรรปันส่วนให้ยุติธรรมแล้วก็เหมาะสม คุณมีการที่จะแบบไปเรียกร้องกับทาง ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าหัวหน้าการทำงาน นะคะ ก็คือแบบคุณอาจจะได้มีการแบบว่าขอร้องให้ทางผู้ใหญ่ลงมาจัดการในเรื่องของการบริหารงานพวกนี้ให้มันมีสัดส่วนการทำงานที่ ยุติธรรมอะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยค่ะผู้หลักผู้ใหญ่เหล่านั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้สนใจในเรื่องของปัญหาที่คุณเจอ เลยทำให้คุณเนี่ยค่ะต้อง อมทุกข์อะคือแบบทรมานกับการทำงาน ที่เป็นอยู่ในปีหน้าพอสมควรนะคะคือเหนื่อยอยู่คนเดียวพูดง่ายๆนะคะแต่ใดๆคือผลตอบแทนที่ได้กลับมามันก็ค่อนข้างที่จะดีพอสมควรดังนั้นแล้วก็คือให้ใช้ความละเอียดรอบคอบและความสุขุมรอบคอบเข้าไว้ค่ะเพื่อที่ว่าจะได้ไม่เกิดความผิดพลาดในการทำงานของตัวเองนะคะแล้วคุณยังต้องลงไปเจาะลึกหรือว่าไปตรวจตาดูสิ่งที่บริวารหรือว่าลูกน้องของตัวเองทำเอาไว้ด้วยนะคะเพื่อป้องกันการผิดพลาดเกิดขึ้นค่ะ อ่ะต่อไปนะคะในเรื่องของการงานไปแล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของการเงินกันละกันว่าการเงินของคนที่เกิดเดือนมีนาคมนะคะ ในปี 2566 นี้จะเป็นอย่างไร โอ้โห ได้ไพ่พระนาง พระรามกับนางสีดาได้ไพ่ท่านท้าววิรูหกและสุดท้ายคือได้ไพ่เมขลากับรามสูรนะคะในเรื่องของการเงินของปีหน้าเนี่ยค่ะต้องบอกได้เลยนะคะว่า จะเกิดการ คือคุณน่ะจะไม่สามารถดูแลรักษาเงินให้อยู่กับตัวเองไว้ได้นานนักค่ะเนื่องจากว่าเป็นคนที่จิตใจค่อนข้างที่จะอ่อนไหวนะคะเห็นใครเดือดร้อนอดไม่ได้จริงๆที่จะต้องเข้าไปช่วยเหลือเขาทั้งที่บางครั้งก็ไม่มีนะแต่ว่า สงสารน่ะใจดีไปช่วยเขาจนตัวเองเกิดการเดือดร้อนขึ้นมานะคะอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่อยากจะเตือนแล้วก็ต้องระวังในปี 2566 นี้เลยนะคะสำหรับคนที่เกิดเดือนมีนาคมก็คือให้ระมัดระวังในเรื่องของการหลอกลวงให้ไปลงทุนค่ะตรงนี้ต้องระมัดระวังให้ดีบางทีเขาอาจจะเอาในเรื่องของเม็ดเงินก้อนใหญ่เนี่ยค่ะเข้ามาหลอกเข้ามาล่อเรานะคะแล้วเสร็จปุ๊บเราไม่ทันได้เช็ครายละเอียดให้ดีพอกลับกลายเป็นว่าทุ่มเงินก้อนใหญ่ไปลงทุนกับเขาสุดท้ายเสียรู้ค่ะ อันเนี้ยให้ระวังมากๆเลยนะคะแล้วก็ให้ระวังในเรื่องของการกู้ยืมหรือว่าการค้ำประกันใครทุกประเภทเลยนะคะรวมไปจนถึงการให้คนอื่นยืมเงินด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะสุดท้ายแล้วคุณจะไม่ได้เงินคืนคุณจะถูกหลอกถูกฉ้อโกงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โดยเฉพาะจากคนใกล้ชิดนะคะอันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังแล้วสุดท้ายเนี่ยค่ะคุณก็จะต้องแบบว่ามาเป็นเสาหลักหมุนเงินหมุนทองนู้นนี้หาเงินเพื่อให้คนอื่น เนี่ยอย่างที่บอกเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานไพ่ใบนี้ก็ออกนะพอการเงินใบเดิมก็ออกอีกด้วยเช่นเดียวกันนะคะนั่นหมายความว่าคุณยังต้องเป็นที่พึ่งพาแก่คนอื่นอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมักจะถูกบริวารเบียดเบียนในเรื่องของการเงินค่ะเลยทำให้คุณเนี่ยค่ะต้องเหนื่อยกับการที่ต้องมาแบบจัดหาจัดแจงเงินให้กับคนนั้นคนนี้ซึ่งบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าเอาตัวเองให้รอดก่อนเนาะคือแบบว่าจะเราก็ต้องแบบว่าใช้จ่ายในส่วนของเราด้วยเช่นเดียวกันชีวิตของเราก็มีการเงินของเราเราก็มีการวางแผนไว้บางทีเห็นคนอื่นแบบ ลำบากมาอะไรเงี้ยปิ่นเข้าใจนะคะในความใจดีของคุณตรงนี้ซึ่งมันก็เหมือนกับแบบเป็นคนที่ใจบุญสุนทานด้วยในส่วนหนึ่งแต่ว่าเราอย่าช่วยเขาจนเราลำบากหรือว่าเราตายไปเองค่ะอันนี้คือสิ่งที่ต้องระมัดระวัง อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะคือในเรื่องของการเงินเนี่ยก็มันก็จะได้มาจากเนื้อหาของงานที่คุณทำเองนะคะทำดีก็จะได้เงินมาเป็นผลตอบแทนทำให้คุณ ต้องแบบเหมือนกับว่าไงอะได้เงินมาแบบเรียบๆเคียงๆแล้วเสร็จปุ๊บถูกเบียดเบียนจากบริวารด้วยแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งเนี่ยนะคะให้ใช้จ่ายแบบเรียบง่ายกินอยู่แบบเรียบง่ายสมถะนะคะคือเราอะถนัดแต่หาเงินไปวันๆจริงๆแต่ในเรื่องของการจัดการอะเราจัดการได้ไม่ดีเหมือนการทำงานเลยจริงๆค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนี่คือสิ่งที่ต้องระวังนะคะเราควรที่จะแบ่งเก็บไว้บ้างนะคะสำหรับอนาคตของตัวเองค่ะและสุดท้ายนะคะยังคงเรื่องเงินเนี่ยค่ะยังคงมีเรื่องเข้ามาเกิดขึ้นนะคะ ตรงนี้เนี่ยค่ะอาจจะมีการ ทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าแย่งชิงในเรื่องของผลประโยชน์กันเกิดขึ้นด้วยนะคะอันนี้คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากแต่ใดๆก็ตามแต่คุณเป็นคนที่ขยันแล้วก็อดทนอยู่แล้วนะคะในเรื่องของการหาเงินอะไรพวกนี้เนี่ยคุณจะแบบทำ หน้าที่ของตัวเองได้ดีได้เป็นอย่างดีนะคะแล้วก็ขยันทำงานรู้จักใช้จ่ายเงินเท่าที่จำเป็นอันนี้คือสิ่งที่ดีค่ะและพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่นะคะอย่างที่บอกไปเหมือนเดิมค่ะว่าให้ระมัดระวังในเรื่องของการให้กู้ยืมนะคะแล้วก็รวมไปจนถึงการ ชักชวนให้ไปลงทุนทุกๆอย่างเลยค่ะเพราะว่ามันจะเกิดปัญหาในเรื่องของการเงินได้ในภายหลังนะคะ โอเค ไม่มีโชคลาภมากนักนะคะแต่ว่าก็มีฐานะการเงินที่คล่องตัวในระดับหนึ่งแต่ให้ระวังในเรื่องของการแบบเนี่ยแหละค่ะไปค้ำประกันเขาหรือว่าให้คนอื่นยืมมากจนเกินไปจนตัวเองหมดนะคะอันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังค่ะ อ่ะต่อไปเรามาว่ากันด้วยเรื่องของความรักดีกว่า ความรักในปีหน้าของคนเกิดเดือนมีนาคมจะเป็นอย่างไร ก็ความรักก็จะแบบ สดใสนะคะ แล้วก็มองโลกในแง่ดีก็จะมีการไว้เนื้อเชื่อใจกันเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งคู่ของคุณเองเนี่ยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังส่งเสริมหน้าที่การงานของคุณเองด้วยนะคะ ดวงมันเสริมกันทำให้ความรักของคุณเนี่ยค่ะ มันสดชื่นขึ้นมา มันทำให้ชีวิตเนี่ยค่ะ สมบูรณ์พรั่งพร้อมในเรื่องของความรักดีนะคะ ก็ให้แสดงความ เขาเรียกว่าไงอะ ความรักต่อกันบ้างนะคะ เพราะว่าบางทีแล้วเนี่ยค่ะ ก็จะ เหมือนแบบรักนะ แต่ไม่แสดงออกกันสักเท่าไหร่ เลยอาจจะทำให้ชีวิตรักเนี่ยค่ะ มันอาจจะจืดจางลงไปได้นะคะ ใดๆก็ตามแต่นะคะ คู่ที่มีอยู่เนี่ยค่ะ เป็นคู่ที่พูดได้เลยนะคะ ว่าเป็นคนที่มีศีลเสมอกันนะคะ ชวนกันไปทำบุญอะไรพวกนี้ไปเลยนะคะ ปฏิบัติธรรม ศีลเสมอกันแล้วมันทำให้คุณสองคนเนี่ยค่ะ พูดคุยกันค่อนข้างที่จะรู้เรื่อง อันนี้คือสิ่งที่ดี แต่ใดๆก็ตามแต่นะคะ ในตรงนี้เนี่ยมันจะมีความแบบใจร้อนและวู่วามเกิดขึ้นในบางครั้ง จนทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทกันเกิดขึ้น หรืออาจจะมีความ เจ้าชู้อะไรพวกนี้เกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันเลยทำให้ทะเลาะวิวาทในเรื่องนี้ด้วยนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยค่ะ ควรที่จะใจเย็นนะคะ คุยกับคู่ ทุกเมื่อนะคะ ในทุกๆเรื่อง ควรมีการเนี่ยแหละค่ะ แบบว่าบำรุงแล้วก็บริหารเสน่ห์ แล้วก็มีการพูดจาที่ดีต่อกันนะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงการทะเลาะวิวาทซึ่งกันและกันไว้ดีกว่านะคะ โอเค สำหรับคนที่เกิดเดือนมีนาคมก็ครบแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินและความรักนะคะ ก็ก่อนที่จะจากกันไปก็รบกวนช่วยกดติดตามนะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ในช่องปิ่นอุมาพยากรณ์พรหมญาณให้ด้วยนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ